ต้นแรกของเขากิ่งเล็กนิดเดียวค่ะแต่เมื่อเขาแตกและเขามีที่เกาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพามาดูพลูด่างใบยักษ์นะคะพลูด่างใบยักษ์ อันนี้เขาขึ้นอยู่ข้างกำแพงบ้านเลยนะคะ ขึ้นอยู่ข้างกำแพงบ้านนี่ค่ะ ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่แล้วก็เลื้อยขึ้นไปบนนี้เลยค่ะ เลื้อยขึ้นไปบนนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่จริงๆค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งของเขานะคะ อยู่ที่ต้นมะม่วงนะคะ ทีนี้เราจะให้ดูอะไรนะคะ วันนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่า ต้นเขาใหญ่ขนาดนี้ ใบใหญ่ขนาดนี้ ต้นแม่เขานะคะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ พลูด่าง พลูด่างยักษ์นะคะ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เมื่อเขาแตกยอด แตกแขนงแบบนี้มานะคะ แตกแขนงจากราก จากรากเดิมนะคะ เขาจะเป็นกิ่งก้านใหญ่เลยค่ะ เพื่อนดูละ ต้น ต้นเริ่มนะคะ ต้นเริ่มของเขานะคะ นี่ค่ะ ต้นเริ่มของเขา ต้นเริ่มของเขาอยู่แค่นี้เองค่ะ มีแค่นี้เองนะคะ ต้นเล็กๆแค่นี้ค่ะ แล้วเขาก็ยาวลงมานี่นะคะ ยาวลงมามาโผล่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือต้นของเขานะคะ ต้นของเขาอยู่แรกๆ อยู่ในกระถาง กระถางสี่นิ้วค่ะ กระถางสี่นิ้ว นี่คือต้นแม่ของเขานะคะ นี่คือต้นรากของเขา เขาก็ยาวขึ้นไปข้างบนนะคะ เขาก็ยาวขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่ะ ยาวขึ้นไปข้างบน แล้วเขาก็ไปแตกกิ่งนะคะ ไปแตกกิ่ง ที่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็แตกข้ออีกหนึ่งข้อนะคะ นี่ค่ะ ใครที่ชอบพลูด่างใบยักษ์นะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ เราเลี้ยงในกระถางเล็กๆก่อนได้นะคะ เลี้ยงในกระถางเล็กๆก่อน แล้วเราก็ หาที่เกาะให้เขานะคะ เราหาที่เกาะ พอเขามีที่เกาะเนี่ย เขาก็จะโตเร็วมากนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ เอาไว้แต่งมุมต่างๆได้เลยนะคะ เอาไว้แต่งมุมสวยๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้พลูด่างยักษ์แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไว้มุมที่เราอนุบาลต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ต้องการความอนุบาลเราก็เอามาไว้มุมนี้นะคะ มุมนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ใบใหญ่ ใบใหญ่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไว้อยู่ข้างอ่างน้ำพุแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างอ่างน้ำพุ ต้นเขาเล็กนิดเดียวนะคะ ต้นเขาเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบแรกๆของเขาก็จะใบเล็กๆแบบนี้ แต่พอเขาเขาเริ่มขยายกิ่งใหญ่ขึ้น เขาก็จะมีใบที่ใหญ่มากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เขาหาอาหารได้นะคะ เขาอยู่ได้ แล้วก็ลำต้นเขาใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ ก็เอาความแปลกของต้นพลูด่างยักษ์นะคะ มาให้เพื่อนๆดูค่ะว่า ต้นแรกของเขานะคะ ต้นแรกของเขากิ่งเล็กนิดเดียวค่ะ แต่เมื่อเขาแตกและเขามีที่เกาะนะคะ เขาก็จะมีที่หาอาหารได้มากขึ้น และกิ่งเขาก็จะใหญ่ เมื่อกิ่งเขาใหญ่แล้ว เขาก็จะมีใบที่ใหญ่และก็สวยสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้มุมอีกหนึ่งมุมเลยค่ะ เป็นมุมที่อยู่อ่างใกล้อ่างน้ำแบบนี้นะคะ ต้น เราก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งมุมเลยเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วแหละค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ